ไปค่ะโอ้ยพี่ฉอดค่ะวันนี้เปิดละครอีกเรื่องแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
<laughs> ยังไงบ้างคะ
ก็ ค่ะวันนี้เรามา
เรื่องนี้
fitting นะคะละครเรื่องโฉมโฉดนะคะก็ โฉมโฉดเป็นละครพล็อตค่ะมันไม่ต้องไปหาหนังสืออ่านเนอะหาไม่มี
เออเออ
ค่ะก็เป็นละครพล็อต เป็น เรียกว่าเป็นสไตล์ดราม่า thriller เนอะ
ครับ
เป็นดราม่าที่มีความ thriller ด้วยค่ะ ก็เห็นหน้าก็รู้ว่าเป็นคนดีกันทั้งนั้นเลย
<laughs>
<laughs> ละครพี่ฉอดเป็นคนดีกันทั้งนั้นเลยจริงๆค่ะ
เอออันนี้ก็คือจัดเต็มแค่ชื่อเรื่องก็คือแบบว่าน่าจะเดาทางกันไปได้แล้วว่า
มันจะโหดแค่ไหน
มันจะต้อง โหดมีความแบบว่าเข้มข้นของเรื่องหรือว่าความแบบ ดุดันขนาดไหนคะพี่ฉอดคะ
แล้วก็ใช้คำว่าเข้มข้นแล้วกันนะคะคือถ้าถามถึง
อืม
concept ของเรื่องนี้พี่ว่า วันนี้เราคงอยู่กับเรื่องของการต่อสู้ระหว่างแบบผู้ชายผู้หญิงเนาะ แล้วเราก็มักจะเชื่อกันว่าผู้หญิงมักจะถูกทำร้ายโดยผู้ชายแต่บางทีเวลาที่ผู้หญิงถูกทำร้ายโดยผู้ชายอะค่ะ แทนที่ผู้หญิงจะลุกขึ้นสู้กับผู้ชายผู้หญิงดันลุกขึ้นสู้กันเอง
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการต่อสู้ในมิติต่างๆกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่บางทีมันก็มีความโหดร้ายแล้วก็มีความน่ากลัวเกินเบอร์เกินกว่าแค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เฉยๆ
อือหือ
ค่ะมันก็จะมีความแอบพิศวาสฆาตกรรมหน่อยๆแอบผู้ฟังดูเชยนะพิศวาสฆาตกรรม <laughs> คือแอบโบราณค่ะก็เรียกว่าเป็นดราม่า thriller ค่ะซึ่งโฉมโฉดก็จะเป็นละครเป็นละครที่ เป็นโอกาสดีที่ Change 361ได้มีโอกาสได้ทำงานให้กับทาง AIS Play นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคุณเปิ้ล
อือหือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะถ้าถามว่าทำไมอาจจะต้องให้คุณเปิ้ลช่วยบอกนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าค่ะได้ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าเราคุยกันมาหลายปีนะคะจริงๆมีการร่วมมือในมุมของคอนเทนต์อื่นๆแต่ว่า Original Series อันเนี้ยจะเป็นเรื่องแรกนะคะ
ค่ะ
ก็ AIS Play ก็ทำมาหลายหลายเรื่องเลยจริงๆแล้วทีมรอพี่ฉอดอยู่นะคะ <laughs> ก็ คอนเทนต์ Change จริงๆก็ทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะก็ไม่ต้อง รอรับชมได้เลยนะคะว่าทั้งคุณภาพแล้วก็เนื้อหาก็เรื่องนี้พอทีมอ่านในเรื่องของบทเรื่องอะไรแล้วก็
ค่ะ
ลุ้นแบบอยากทำกันมากๆค่ะค่ะ
อือหือ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากเหมือนกันค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณมากๆคือถือว่ามันเป็นความแปลกใหม่ครั้งหนึ่งของเชนนะคะเพราะว่าอาจจะมีแนวละครที่แตกต่างไปจาก
ค่ะ
ที่เราเคยทำอยู่แล้วก็ อย่างที่บอกบทสนุกมาก
อืม
แล้วก็
ค่ะ
แตกต่างอะใช้คำว่าแตกต่างจากที่เคยเป็นมาละกันนะคะ
ในส่วนของนักแสดงอะค่ะพี่ฉอด
ค่ะ
จับมารวมกันได้ยังไงกับพี่ฉอด
ได้
อันนี้คือยืนแบ่งฝั่งเลยไหมครับ
ค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
<laughs> ยืนแบ่งฝั่ง
จะมาลงกันได้ยังไง
ฝั่งฝั่งคนดีหรือว่าฝั่งนี้คนดี
แบ่งฝั่ง
อ๋อจริงๆไม่ค่อยมีคนดีเนาะแถวนี้
<laughs> อย่าเพิ่งคาดเดา
เออ
<laughs> อาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้
อ่า
นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าโฉมโฉด แค่ชื่อเรื่องก็อาจจะ เริ่มคิดแล้วว่าแล้วใครคือโฉมโฉด
อืม
ก็อยากจะบอกว่า อาจจะไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะเป็นทุกคนก็ได้
ค่ะ
คือเสน่ห์ของละครเรื่องนี้ผมว่ามันคือ การที่เราค่อยๆตามตัวละคร ไป จนเราจะเจอความจริงที่มันจะค่อยๆถูกเปิดเผยขึ้นมาว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะใครเพราะอะไรเหตุและผลของตัวละครทุกๆตัว มันสนับสนุนทำให้จนสุดท้ายแล้วอ่ะ ปมใหญ่ มันคือ ใคร <laughs> และใครคือโฉมโฉด อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ
ใช่
<laughs> คำว่าโฉมก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดียวนะ
เพราะว่าโฉดบอกเป็นผู้หญิงปุ๊บแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วโฉดที่สุดอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
โฉมผู้หญิงโฉดผู้ชาย
หรือเอ๊ะหรือผู้ชายจะเป็นผู้ถูกกระทำ
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ก็เห็นแบบแง้มๆโดนมัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าพูดถึง casting ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็ เป็นอะไรที่รอคอย นะครับอย่างที่เห็นกันตอนนี้ก็คือว่ากว่าจะได้คิวทุกคนมานะครับ
อืม
คุณ กรีนก็เพิ่งจบจากกระเช้าสีดามานะครับก็โอเคมันมาทีมนี้ก็ทำงานกันอยู่นะครับส่วนนี้ ใช้เวลาอ่านบทนานมากนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าทำการบ้านเยอะ
ใช้เวลาตัดสินใจนานมาก
คิดเยอะเพราะเดี๋ยวนี้แบบรับงานน้อย
อืม
ก็เลยแบบโอเคพอ ล้อมๆกันเนี่ยแบบกวางอย่างนี้ใช่ไหมครับเพิ่งกลับมายิปก็แบบโอเคคราวนี้ก็เราก็คิดว่า
อืม
cast ก็ มีความลงตัวและเหมาะสมในส่วนของ character
ค่ะ
มากๆครับ
อ่าฮะตัวของนักแสดงเองล่ะคะอ่ะพี่สน
ค่ะ
ครับผม
ยังไงคะทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นคะในการรับบทนี้มันอ่านบทแล้วมันสะเทือนจิตใจหรือยังไงคะ
พี่สนอ่านหนังสือไม่ค่อยแตก
ใช่ผมอ่านช้ามากครับผมจบแค่ป .4 อ๋อไม่ใช่อะไร
บทยาวใช่ไหมเขาส่งไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมอะตัวผมเองด้วยความที่ว่าผมทำธุรกิจด้วยนะครับผมทำหลายอย่างผมก็เลยช่วงเนี้ยผมก็เลยเมื่อกี้ก็บอกพี่ฉอดพี่เอสไปแล้วว่า
อืม อืม
ผมอยากจะโฟกัส เรื่องที่ผมจะถ่ายที่ผมรับเนี่ยผมอยากจะ
อืม
all in ผมอยากจะทุกเรื่องที่ผมจะเล่นหลังจากนี้คือชิ้นโบแดง
อืม
ผมไม่ได้เล่นละครเพื่อแบบว่าเพื่อเอาเงินอีกแล้วนะครับผมอยากทำเพื่อผลงานเ
อืม
ลงไม่เอาเงิน
พื่อความภูมิใจของผม
เอางี้ก็เลยเรื่องนี้
ใช่ไหมครับ
เอาเงินเอาด้วยครับเงินเอาด้วยครับเงินเอาด้วยครับ
ก็เลยไม่ต้องการ
แม่
แค่พูดถึงเฉย
อ๋อ ทางนี้ยังต้องการอยู่
ๆนะครับก็รู้สึกว่าอ่านบทเรื่องนี้ปุ๊บผมอ่านแล้วผมอยากรับมากๆนะครับแล้วผมก็ได้คุยกับพี่ฉอดได้คุยกับเอสแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องรับเรื่องนี้คือต้องรับ
อืม
ครับผม
อืม ค่ะอ่ะ
มันดีมากจริงๆค่ะ
ดีมากครับ
ไปอ่ะฝั่งพิมพ์ก่อนแล้วกันนะคะลูกอ่ะฝั่งนี้
ค่ะ
เอาพิมพ์ลูก
ก่อนอ่ะพิมพ์กับกวาง
เอาพี่เดี๋ยวพี่ขอให้
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
คนดีแน่นอนชุดเราดูจากชุด
หรือว่าไม่ต้องเดา
เป็นคนดีแน่นอนค่ะเรื่องนี้ <laughs> ดูจากการแต่งตัวแล้วของเราสองคน่
ใช
ใช่ค่ะก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตัดสินใจง่ายมากๆตั้งแต่จริงๆพิมทำงานตอนถ่ายละครเรื่องเมียหลวงอยู่แล้วก็พี่หนุ่ยกำกับอยู่นะคะเขาก็มีการเกริ่นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้อยู่แล้วว่าบทสนุกมากๆอะไรเงี้ยค่ะพิมก็แบบสนใจตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วพอ
อืม
ทางเชนส่งบทมาให้อ่าน
อืม
รู้สึกตื่นเต้นมากอยากแบบอยากถ่ายอยากเริ่มถ่ายทันทีเลยเพราะบทแบบสนุกสุดๆเหมือนเราวางบทไม่ได้เลยอะค่ะรู้สึกสนุกมากแล้วก็ถือว่ามันนานๆทีมันจะมีบทแบบเนี้ย เข้ามาให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม
ขอบคุณทางเชนขอบคุณพี่ฉอดพี่เอสนะคะทาง AIS ด้วยนะคะที่แบบให้โอกาส ให้เล่นเรื่องนี้ค่ะก็อยากให้ติดตามค่ะโฉมโฉดสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้บอกใบ้ไว้นิดนึงว่าพิมพ์เขาจะเป็นมากกว่าที่เห็น
อ่า
แล้วกันแล้วกัน
ตอนนี้
<laughs> เนาะเนาะเนาะบอกแค่นี้แล้วกันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เตรียมใจเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะกวางลูก
ของกวางคือ
คนดี
อืม
ทุกเรื่องเป็นคนดีหมดค่ะ <laughs> คือ
เกิดมาเพื่อเป็นคนดีจริงๆเลยเธอ
ใช่ค่ะพี่ชอตคือในเรื่องเนี้ยกวางเล่นเป็นสจีก็คือก็จะบอกแค่ชื่อแล้วกันว่าสจีเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างโรคจิตนิดนึง
อืม
แต่ก็จะโรคจิตแบบไหนก็เดี๋ยวไปตามดูแล้วกันแต่ก็จะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรที่เป็น
ค่ะ
thriller เลือดสาดอยู่แล้วชอบดูหนังแนวนี้มากบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับ
อืม
ใช่กวางเป็นแฟนคลับหนังแบบประเภทนี้มากๆเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องบอกเลยค่ะแค่พี่ชอตพี่เอติดต่อมากวางตกลงรับเลย
อืม
เพราะว่าแค่เป็นเชนแค่เป็นพี่ชอตพี่เอสแล้วก็แบบเป็น AIS อย่างเงี้ยคือมันทุกอย่างมัน
อืม
confirm หมดว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ดีเป็นบทที่ดีแน่มากๆอะไรเงี้ยกวางก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเล่น
อืม
แล้วก็บวกกับนักแสดงมากความสามารถหลายๆท่านด้วยได้เล่นกับน้องพิมพ์ด้วยอยู่บ้าน
อืม
Million of Star ด้วยกันแต่ไม่
ใช่ใช่
เคยแบบได้เล่นละครเรื่องอะไรใช่นี่เป็นเรื่องแรกที่เล่นกับน้องค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ไม่เคยได้เล่นละครด้วยกันใช่ใช่
เออ
ค่ะ
อ่ะฝั่งกรีนกับน้องกิฟค่ะอ่ะตัวน้อยด้วยตัวน้อยด้วย
เอาตัวน้อยเดินมาลูกปึ๊บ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 
มา
โถสงสารเด็กเลย
มา ค่ะ
กรีนเรื่องนี้มีลูกเหรอคะลูกหรือไง
ใช่ค่ะ มีลูกค่ะอายุ7
อืม
ขวบ8 ขวบแล้วค่ะ <laughs> ใช่
เออ
เรื่องนี้ก็คือพลิกบทบาทค่ะ ก็คือไม่เคยเล่นแบบ ก็คือเปิดมาก็คือเหมือนแบบว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
อืม อืมอืมแล้วพอเราจะมีแบบว่าบทจิตจิตโรคจิตเหมือนกวางเหมือนเขาอะไรอย่างนี้เขาไหมคะ
อืม <laughs> อันนั้นให้เขาจิตไปค่ะ เราจะมีเป็นเหมือนแบบสภาวะมากกว่า
เออ อืม
ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย คือในเรื่องเนี่ยเราเล่นเป็นหมอ อันนี้เป็นหมอสูอันนี้เขาเป็นหมอจิตเวชอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมี <laughs> ทำไมขำล่ะ
อ๋อหมอคบหมอ เออ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของปมแต่ละคนอะไรเงี้ย เอาเป็นว่ากินดูปกติที่สุดละ
อ๋อ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคือในภาวะของกินเนี่ยกินดูปกติที่สุดแล้วแต่เพียงแค่ว่าในสภาวะที่เราแบบเหมือนมีน้องใช่ไหมคะ แล้วก็เขาเนี่ยก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราอ่ะเกิดสภาวะบางอย่างเกิดขึ้นใช่
คือกรีนเป็นตัวละครที่ปกติที่สุดแล้วแต่มีคนทำให้เขาไม่ปกติ
อืม ปกติอื่
ใช
มมีตัวแปร
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเรื่องนี้คือจากเรื่องที่แล้วคือเป็นคนกระทำเรื่องนี้ถูกกระทำอะ
ก็มีทั้งถูกกระทำค่ะ แล้วก็กระทำด้วยแต่ว่าในการกระทำครั้งนี้จะไม่ใช่แบบรำนำอีกแล้วนะจ๊ะไหว้แม่คือไม่มีแล้วไม่ใช่แบบคือพลิกเลยไปอีกแบบหนึ่งเอาง่ายๆคือก็คือ
อืมไปกระทำเขาบ้าง อ่า
basic ก็คือเป็นคนที่คิดดีแหละ คิดดีทำดีพูดดี
อืม
แต่เพียงแค่ว่า เราไม่ได้เป็นคนที่แบบโง่แล้วไม่ทำอะไรเลย ก็คือฉลาดและมีสติในการจะแก้ไขปัญหา และไม่ใช่เป็นคนแบบลำน้ำที่แบบอ่ะโวยวายไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยคือเป็นแบบโตในระดับหนึ่งที่มีวุฒิภาวะค่ะ
อ่ะน้องกิฟค่ะ
ค่ะรับบท เป็นเอ็มจิตค่ะ เป็นน้องของพี่กรีนนะคะปกติรองจากพี่กรีน
ฝั่งนั้นคือฝั่งปกติฝั่งนี้ผิดปกติเลย
ใช่ค่ะจริงๆเป็นคนปกติค่ะ ก็เป็นเหมือน
แต่เป็นคนปกตินี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนดีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็น key ค่ะ เป็นอย่างนี้ดีกว่าเป็น key ที่จะไขไปสู่ความลับต่างๆ ในเรื่องที่ทำให้เหตุการณ์มันพลิกกลับขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เออเราจะมีหักหลังอะไรพี่สาวเราเองไหมคะ
จบแล้วนะ
ทำอย่างนี้จบแล้วนะ
ก็บอกแล้วว่าดราม่า trailer
<laughs>
อ่ะ
นี่แกะ
จะเหลือไหมจะเหลือไหม
ตอนนี้เดินเปิดกล้องยังคะพี่ฉอดขายังใช่ไหมคะ
นี่วันนี้เพิ่ง fitting ค่ะ
วันแรกเลย
วันนี้คุยกับผู้กำกับเราหน่อยไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
พี่หนุ่ยค่ะ
พี่หนุ่ยเชิญค่ะ
ผู้กำกับของเราค่ะ
เขาดูแล้วมันจะเครียดเพราะมันจิตทั้งเรื่อง
ผู้กำกับก็ดูโรคจิตอยู่นะ
ไม่ใช่
เราวิเคราะห์กันเมื่อวานว่าพี่หนุ่ยหน้าเหมือนจูดันแทนะ ใครดูเป็นเราบ้างโอเคโทษค่ะขอโทษ
ครับผม
เชิญค่ะพี่หนุ่ย
มีความคล้ายค่ะมีความ
ก็ จริงๆแล้วไอตัวเรื่องโฉมโฉดเนี่ยครับมันเป็นละครที่แบบว่า น่าทำมากอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เชนไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่คนดูจะได้เห็นจากละครเรื่องนี้ มันเป็นความสุขอีกแบบซึ่งแบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนจากละครของเชนเลยครับ
อย่าง limit ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หนุ่ยค่ะเราจะมี limit ขนาดขั้นไหนอะไรยังไงบ้างคะพวกฉากเพราะว่าเรามีแบบฆาตกรรมมีอะไรด้วยอะไรเงี้ย
รู้ยังไงว่าฆาตกรรมอ่ะ
ไม่มีหรอ
ยังไม่รู้ครับอันนี้ยังบอกไม่ได้
วางยาละกัน
นะฮะค่อยดูกัน
ถามเยอะไปละเนี่ยถามเยอะไปละไม่ได้นะ
เขียนบทหรอนี่เขียนบทหรอ
limit หนึ่งกันความรุนแรงอะไรเงี้ยในการนำเสนอค่ะพี่
ก็ อาจจะ
ของเราก็เป็นลักษณะแบบ symbolic คือ
เราก็ไม่ได้รุนแรงแบบอย่างนั้นเนาะ
คือความรุนแรงในที่นี้ครับมันไม่ได้ถูกแทนค่าด้วยแบบ เลือดหรือการกระทำแต่ในเรื่องนี้ พี่ว่าจริงๆมันเรื่องของความรุนแรงทางด้านจิตใจมากกว่าที่มันทำร้ายกันและการแก้แค้นเอาคืนที่มันเป็นการทำร้ายและเอาคืนอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบหนัง ฆาตกรรมมาถึงปาดคอกันอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ เพียงแต่ว่าก็ต้อง
ไม่เป็นการปั่นประสาทใช่เมื่อกี้ถึงใช้คำว่าปั่นประสาท
เรียกว่ามันสามารถเข้มข้นได้มากกว่าความเป็นทีวีดิจิตอลในเชิงของการเซ็นเซอร์เพราะว่าบน AIS Play ก็จะเป็น OTT ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเซ็นเซอร์ใดๆอย่างเงี้ยก็เรียกว่าอาจจะทำได้มากกว่าแต่ยังอยู่ในกรอบที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สักแต่ว่าคือการทำละครตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าพอไม่มีกฎกติกาเซ็นเซอร์ที่ชัดเจนแล้วเราอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น พี่ว่าจรรยาบรรณของคนทำงานก่อนหรือในแง่ของการนำเสนอ สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอออกไปคงเป็นเรื่องของอรรถรสความสนุก ของละครที่มันน่าติดตามมากกว่ามันคงไม่ใช่แค่ มุ่งเน้นที่จะขายภาพ
อืม
ซีนใดซีนหนึ่งเพื่อแค่ให้คนดึงดูดเข้ามาดูแต่เราอยากให้คนดูติดตาม
อืม
เราทุกๆ episode ไปเรื่อยๆมากกว่าครับ
อ่า อ่ะช่องทางเลยค่ะพี่ฉอดขา
ฝากเลยค่ะเชิญค่ะ
ยังไงดีคะ ทาง
ได้ค่ะก็ค่ะก็จริงๆผู้ชมที่มีตัว
เริ่มกันนะคะ
AIS Play Application อยู่แล้วนะคะ ก็มือถือเว็บไซต์นะคะ หรือว่า Playbox ก็ดูได้หมด ตอนนี้เราเริ่มมี Smart TV Samsung Apple TV ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเตรียมรอรับชมเป็นหนึ่งใน Killer Content ของ AIS Play แน่นอนนะคะ ปีหน้าตัวนี้ค่ะ
น่าจะประมาณไหนคะ
ประมาณเดือนพฤษภานะคะ น่าจะ Q1 อันนี้รอพี่ชอตรอค่ะ
เดี๋
จะได้รู้
รอวัน
ยวเขา
ไทม์ไลน์
ปีนี้
ก็ถามกลับเราก็จะเครียด
ตัวเองใช่ไหมคะพี่ฉอด
ค่ะ
จะได้รู้ถ้าแอบรู้
นะครับ
รอ
ทำอะไรตัว
เอา
เออ
เอง
ค่ะ
เป็นว่า เร็วๆนี้ไม่นานหรอกเพราะว่า
ค่ะ
เร็วๆไว้ก่อนนะพี่
ไม่นานไม่นาน
คนทำก็ตื่นเต้นอยากทำมากก็ต้องบอกงี้ครับว่า
เออ
เป็น พวกเราอาจจะเห็นว่า Change 2561ทำละครเยอะมากเลยครับ แต่แนวเนี้ยบอกเลยว่านี่เรื่องแรก แล้วก็ที่คุยกันกับพี่หนุ่ยอะไรเงี้ยครับว่า หาอะไรทำสนุกสนุกกันที่เราอยากจะทำเพราะบางอย่างเนี่ย
อืม
บางครั้งก็ต้องยอมรับครับว่ามันมี ในการทำงานมันมีโจทย์
อืม
นะครับก็ต้องขอบคุณทาง AIS Play ด้วยที่เปิดกว้างเปิดใจกว้างๆแล้ว ยอมรับในสิ่งที่เรานำเสนอว่านี่คือสิ่งที่เชนอยากทำแล้วเราอยากทำจริงๆแล้วทาง
อืม ค่ะ
AIS Play ก็ เป็นเรื่องที่จะแบบโอเคลุย นะครับก็เลยเกิดโปรเจกต์โฉมโฉดขึ้นมาก็เป็นอะไรที่น่าติดตามเพราะฉะนั้นควรจะโหลดแอปรอครับ
อ่า อ่าโอเค
มันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนอยากทำอะค่ะมันก็เกิดมาจากความรู้สึกที่แบบเฮ้ยสนุกมากคืออย่างที่บอกค่ะทางทีมงานหรือแม้คนเขียนบท
ค่ะ
ผู้กำกับทีมงานพวกเราเบื้องหลังทางพอหลังจากที่คุยกับทาง AIS Play แล้วก็แบบอ้าวทำเรื่องนี้กันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปติดต่อใครแล้วเล่าให้ฟังเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธเลยแบบทุกคน
อืม
พออ่านบท
นักแสดงทุกคนก็รู้สึกว่าอยากเล่นยิ่งพอบทออกมาได้อ่านบทแล้วเนี่ยทุกคนบอกว่ามันแบบ
มันสนุก
มันต้องเล่นมันต้องทำจริงๆนะคะก็อยากให้รอติดตามกันนะคะ
อืม โอเคขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ชนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรต่อครับ Insert
เรามีแยกมาอินเสิร์ตนะคะ
งั้นเรา พี่ยืน